โอเค สะมะ ออนทัวร์ครับ เรายังอยู่ที่วังเวียงครับ สถานที่เที่ยวต่อมานะครับ ก็คือบูรากูนครับ แต่ไม่รู้ว่าน้ำจะใสหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบูรากูนด้านนี้ไม่น่าจะใส ประมาณนี้ครับบูรากูนนี่ทางเข้าครับ มีหม่องจอดรถตรงนี้ ร้านค้าตรงนี้ครับ จะซื้อปีอย่างนี้แล้วเข้าไปข้างในครับ บูรากูน เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ย มีสระน้ำทางนี้ทางนั้นนี่ <laughs> ตัวนะครับ นั่นแหละ บอลตรวจปีขอบใจหลาย ประมาณนี้ฮะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะฮะ ตรงนี้มีเป็นที่เดินและทางเดินแล้วตรงบ้านพักก็ยังอยู่ครับ ครั้นี้แล้วเรามาตรงนี้เป็นลานกว้างๆเลย บูรกูลอยู่ทางด้านขวามือของเราครับ ทางด้านนี้ สระน้ำมรกตแต่วันนี้ลุ้นนะครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ โอ้พอได้ครับ พอได้ พอได้ครับ นี่ครับบูรกูล ความใสก็ยังโอเคอยู่ นี่ นี่ครับ ใสใช้ได้อยู่ครับ นี่ ประมาณนี้ฮะบูรกูล โอ้ไม่ผิดหวังครับ ยังใสคาดว่าจะขุ่นนะครับเนี่ย โอ้โหโชคดีโชคดี ประมาณนี้ฮะบูรากูล นี่ฮะ เดี๋ยวเราลงเล่นน้ำตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับที่เล่นน้ำ ปลาเยอะเลยครับเนี่ย ใส่กริ้ง <laughs> ดูฝั่งนี้ฮะ <laughs> ถึงบูรากูลบูรากูลแล้วครับ ขอต้องเล่นน้ำสักหน่อยครับ น้ำใสๆ น้ำใสๆครับ มีปลาว่ายด้วย ประมาณนี้ฮะ ความใสยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ สะอาดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวดูฮะ น้องจะกระโดดน้ำแล้ว โอ้โอ้ โอ้ โห ไม่ธรรมดาครับเนี่ย เดี๋ยวขอไปดูน้ำฮะว่ายน้ำกับปลาหน่อย อากาศดีมากเลย น้ำเย็น นี่ฮะ <laughs> กล้าเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวเราเจอน้องคนหนึ่ง เดี๋ยวน้องคนหนึ่งครับใจกล้ามากเลย <laughs> เอาแล้วครับ กระโดดแล้วโว้ โห สุดยอดเลย <laughs> ว้าว โห ยอดเลย มีที่นั่งครับสบายๆ นี่ฮะบรรยากาศ บรรยากาศโดยรอบนี่ครับ สวยครับที่นี่บลูลากูน เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวลาวครับชั้นดีเลยนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะเลย บลูลากูนก็ยังใสเหมือนเดิมครับ สระน้ำมรกตของวังเวียง ทางด้านนู้นเป็นน้ำตกครับนั่นนะฮะไหลน้ำตกนู่นนะ โอ้โห ประมาณนี้ครับ สวยครับ แต่ทางมันจะลื่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราขอแช่น้ำตกแป๊บนึง ด้านหลังไป สบายมากเลยเย็นเจี๊ยบเลย มีปิ้งไก่พร้อมเนาะ <laughs> มีขาด้วยเนาะ <laughs> ขอเบิ่งเนี่ย
อันนี้ไก่ไก่บ้านๆไก่พื้นบ้านเลย
โอ้ ไก่เป็นบ้านเลยเนาะ โอ้
ไก่ลาด ไก่เนื้อของไก่ลาด
<laughs>
แจ้บ้านไก่แจ้
แซ่บอยู่บ่ โอ้ ปลาเผาครับพร้อมชุดเมี่ยงนี่ฮะ น้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มแจ่วเป็นอย่างนี้ครับ งัว ยี่ห้อนี้เลยเอ้ยแซ่บดีเนาะยี่ห้อเนี้ย แจ่วอะไร เนี่ยน้ำจิ้มยี่ห้อนี้ใช้ได้ครับ แล้วก็ตำบะหุ่งครับ ตำบะหุ่งพริกหนึ่งหน่วยครับผม เดี๋ยวลองชิมตำบะหุ่งของ สาววังเวียงหน่อยครับ อืม แซ่บอยู่ อืม ผักครับ พริกหน่วยเดียวแต่เผ็ด <laughs> กินกับปลาเผาเข้ากันว่า โอเคเพื่อน